สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ช่องของรักของหวง ก็ไม่พูดอะไรมากนะคะเจ็บคออยู่นะคะก็อภัยด้วยนะคะ ก็นำธนบัตร ด้านหลังให้รับชมกัน หลายใบนะคะก็เชิญรับชมได้เลยค่ะ ของรักของหวงก็ชอบนะคะการที่ ได้นำด้านหลังของธนบัตร ใบละร้อยหรือใบ ที่ราคาอื่นๆมารับชมนะคะจะ เน้นด้านหลังมากกว่านะคะเพราะว่าจะมี กรณียกิจหรือสิ่งต่างๆที่น่ารับชมนะคะดูยากนะคะ ธนบัตรแต่ละใบมีความแตกต่างกันนะคะเพราะสร้างคนละ ปีพศกันนะคะบางธนบัตรบางใบ ก็จะมี หลายสิ่งหลายอย่างให้สังเกตนะคะให้รับชม นะคะซึ่งหลายๆท่านอาจจะสะสมไว้ นะคะแล้วก็หยิบมาดูนะคะ ก็ทำให้ตื่นตาตื่นใจนะคะเพราะว่าเรา เก็บไว้หลายๆใบถึงเอามาชมเอามาดูนะคะมันก็จะได้ ความรู้สึกหลายๆแบบนะคะ แต่ละแบบก็แตกต่างกันนะคะ พระมหากษัตริย์ก็แตกต่างกันไปตามธนบัตรที่ ผลิตนะคะ บางทีก็ดูเพลินๆนะคะก็มีความสุข กับการรับชมธนบัตรนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะเก็บธนบัตรไว้เหมือนที่ช่องของรักของหวงเก็บนะคะหลากหลาย ใบหลากหลายแบบนะคะเผื่อไว้ดูเพราะว่านานๆไปจะมีความหมายนะคะ มีความหมายเก็บไว้ดูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่หลายๆท่านเข้ามารับชม ด้านหลังของธนบัตร ก็สวัสดีทุกท่านค่ะ